นะครับ แอดมินรบกวนแอดมิน record สำรองไว้ด้วยสักนิดหนึ่งนะครับเผื่อพลาดกันพลาดนะครับนะ โอเคครับผมครับโอเคครับมาที่เนื้อหาบทวิเคราะห์ครับก่อนอื่นมามองในภาพรวมของภาพเดือนกันก่อนสักนิดหนึ่งภาพเดือน week ผมขออนุญาตไปเร็วๆสักนิดหนึ่งนะครับจะได้เข้ามาสู่วางแผนกลยุทธ์ในระหว่างวันของเราในวันนี้นะครับนะ ภาพของเดือนนะครับภาพของเดือนต้องบอกว่าตอนนี้ สวัสดีเพื่อนที่เข้ามาด้วยนะครับรบกวนปิดกล้องให้ด้วยขอบคุณครับ ภาพเดือนเนี่ยต้องบอกว่าเรายังติดตามอยู่นะครับสำหรับการยืน MN3 เอาเป็นว่าถ้าเดือนยังไม่ปิด ผมยังลุ้นนะครับ ยังลุ้นการกลับขึ้นมายืนเหนือ MN3 อยู่ ต้องบอกแบบนี้ นะครับ จริงๆก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณสัก10วัน นะครับไม่ถึง10ดีก็8วันใช่ไหมก็คือสัปดาห์นี้เราก็พ่วงสัปดาห์หน้าอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ ยังลุ้นอยู่ในการกลับขึ้นมายืน MN3 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะลุ้นไปถึงเมื่อไหร่ ถึงสิ้นเดือนกรณีที่1กรณีที่2คืออย่างน้อยราคาจะต้องไม่หลุด D4 D4 คืออะไรใครที่มารับชมกันครั้งแรกรบกวนนะครับไปดูคลิปรายสัปดาห์ก่อนจะได้เข้าใจตรงกัน นะครับเพราะว่าผมลงเรื่องของชื่อเทรนด์รายละเอียดเทรนด์การอ่านเทรนด์ตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น ผมอาจจะไม่ได้ไปพูดเรื่องของชื่อเทรนด์มากนักทั้ง MN3 D4 4H/1 4H/2 อะไรพวกนี้ ไปทำความเข้าใจในบทวิเคราะห์สัปดาห์ก่อนละกันเดี๋ยวจะเป็นการยืดเยื้อในการทำคลิปทุกวันทุกวันเนี่ยมากเกินไปนะครับเอาเป็นว่าภาพของเดือนครับ ลุ้นปิด MN3 เดือนนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่หลุด D4 ด้วย นะครับทั้ง2เงื่อนไขนี้ยังอยู่ในเงื่อนไขของเราครับสำหรับการลุ้นในการที่เป็นทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับ มาที่ภาพเดือนครับได้ขออภัยครับภาพของวีคนะครับภาพของวีคต้องบอกว่าบริเวณ D4 อยู่ตรงไหน ตอนนี้โลสุดท้ายนะครับที่เราคุยกันคือ1900ครับ โลเมื่อวันพุธ โลของกลางสัปดาห์ที่แล้วนะครับรับนี้ต้องห้ามหลุด นะครับรับนี้ต้องห้ามหลุดและภาพของสัปดาห์อย่างที่ผมบอกนะครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยผมมองภาพเป็นไซด์เวย์เพราะฉะนั้นแท่งเทียนเราไม่ต้องไปพูดถึงเลย แท่งเทียนระดับ day เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยมีโอกาสพลิกไปพลิกมาได้ตลอด ต้องบอกแบบนี้ นะครับเพราะว่า ในช่วงที่ตลาดเป็น sideway ครับ มันมีโอกาสพลิกขึ้นสะบัดทดสอบแนวต้านชนแนวต้านเจอรับกลับตัวไปกลับตัวมาได้เสมอ ผมจึงบอกว่าในภาพของสัปดาห์เนี่ยเรามอง sideway แท่งเทียนในแต่ละวันที่เราเคย plan กันว่าจะเดินแบบ1 2 3 4 5แบบนี้เนี่ยก็ต้องปรับไป ตัดออกไปเพราะว่าความน่าเชื่อถือของการอ่านแท่งเทียนในช่วงนี้จะใช้ได้น้อยลงนะครับนี่คือสิ่งที่ผมคุยกันเอาไว้ถูกไหมเพราะนั้นเรื่องนี้ ฝากเอาไว้แล้วกันผมมองภาพเป็น sideway ระดับสัปดาห์นะครับก็คือทั้งสัปดาห์นี้เนี่ยมองเป็น sideway มีโอกาสพลิกไปพลิกมาได้เสมอนะครับเพราะนั้นจัดการความเสี่ยงบริหารจัดการหน้าตักตัวเองกันด้วยนะครับในภาพของสัปดาห์ยังมองให้น้ำหนักไปทาง sideway ครับ ทีนี้กรอบ sideway ล่ะกรอบ sideway อยู่ที่เท่าไหร่นะครับต้องบอกว่ากรอบ sideway แนวต้านผมให้ไว้ที่1950นะครับแนวรับมองที่1900อันนี้กรอบใหญ่ นะครับกรอบภาพของ day เลยนะครับนี่คือกรอบใหญ่เพราะนั้นกรอบตรงนี้กินระยะประมาณ50เหรียญทองคำ นะครับเพราะนั้นแนวรับตรงนี้ครับ 1,900 แถวนี้ ต้องบอกว่า ใครเล่นกลยุทธ์ sideway หรือกลยุทธ์ เล่นในกรอบราคา ใน time frame ระดับ4ชั่วโมงเล่นได้ เล่น sideway ในกรอบนี้ครับ1950ถึง1900ครับต้องบอกว่าตอนนี้เข้ามาสู่โซนแนวรับของเราเป็นที่เรียบร้อย ถูกไหมเพราะนั้นเอาจริงๆแล้วโซนนี้คือโซนเก็บของครับ สำหรับคน sideway คนเล่นสั้นด้วย นะครับเก็บของไปดูจังหวะสัญญาณเพิ่มครับและเก็บที่ไหนครับ1950ครับยังมองว่า ถ้าเห็นสัญญาณกลับตัวแถวนี้ยังมีโอกาสกลับตัวขึ้นไปแถวๆ1950เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกแหละว่า เมื่อวานเราเห็นแท่งเปิดบวกมาก็จริงขออภัยครับปิดบวกมาก็จริง แต่เมื่อเช้าใครดูอย่างที่ผมบอกนะระวังเทขายครับเทได้ดื้อๆเหมือนกัน ช่วงนี้ sideway ครับ เพราะนั้น sideway จะไปอ่านเทรนด์ไม่ได้อ่านแค่กรอบราคากว้างๆเท่านี้เรารู้แล้ว นี่คือกรอบของภาพมันคือตรงนี้ แต่จะเอาแน่เอานอนจะสะบัดขึ้นลงจะสะบัดลงล่างเกิดขึ้นได้เสมอถูกไหม นี่คือช่วง sideway ต้องเข้าใจตลาดด้วยนะครับ นะไม่ใช่อูดบอกจะขึ้นสัญญาณเหมือนจะขึ้นอยู่ๆก็พลิกลงคือ sideway มันเกิดอะไรขึ้นก็ได้ต้องบอกแบบนี้นะครับมันคือความไม่แน่นอนครับมันคือความไม่เป็นเทรนด์นั่นแหละ เพราะอะไรเพราะทุกคนก็ต่างลังเลครับ คนที่จะ short ก็ลังเลคนที่จะ buy ก็ลังเลสู้กันไปสู้กันมาอยู่ตรงนี้ครับ เกิดเป็น sideway เกิดขึ้นเกิดเป็นความต่อสู้กันทั้งสองฝั่ง เกิดเป็นความไม่มั่นใจที่จะให้น้ำหนักหรือซื้อไปทางไหนเยอะๆเท่านั้นเองนะครับนี่เป็นภาพของ day นะเพราะนั้นยังให้ภาพของการ sideway ครับกรอบกว้างๆของ day 1950 ถึง 1900 ครับ มามองที่กรอบ4ชั่วโมงกันบ้างครับอย่างที่เราบอกแหละกรอบหลักนะครับคือ1950กรอบรับนะครับ1900กรอบกลางครับเอากลางๆตรงนี้มันอยู่บริเวณ1925ที่เราตามกันมาเมื่อเช้านะครับแต่ว่ามันมีการปรับกรอบบีบกรอบลงมาเล็กน้อยครับลงมาอยู่บริเวณ1915ทีนี้จังหวะแบบนี้เนี่ยผมมองว่า ตรงเนี้ย มันก็แกว่งขึ้นแกว่งลงอยู่แถวนี้แหละ ต้องบอกว่าเอาแน่เอานอนยาก นะครับเอาแน่เอานอนยากแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้เก็บของจากด้านล่างบริเวณแถวแถวสัก 1,900 หรือ1910โซนเนี้ยโซนเก็บของ1900ถึง1900โซนเนี้ยโซนเก็บของครับ ไปคาดหวังเก็บของที่ไหน ต้องบอกว่า กรอบด้านบนเลยครับ1950ครับ คนที่เล่น4ชั่วโมงเล่นกรอบนี้เล่นได้ครับกรอบนี้เล่นได้ของคนเล่น4ชั่วโมงได้นะครับ จนกว่าที่ราคาจะเบรกทางใดทางหนึ่งก็ต้องคัดลงมาตรงนี้สมมติคุณรับถ้าหลุด1900ก็ต้องคัด ถูกไหม ใครที่ไป short ด้านบนถ้าหลุด1950หรือ1960ก็ต้องคัดเช่นกัน กรอบบวกลบอยู่แถวๆนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้น ถ้าเล่นกลยุทธ์ sideway ต้องรู้จักยอมแพ้ ด้วย ถ้ามันหลุดกรอบมาแล้วมันวิ่งมันเรื่องใหญ่นะครับแบบเนี้ยอ่ะ sideway เหมือนกัน แต่พอหลุดกรอบครับเรื่องใหญ่ไหม วิ่งกันราวๆร้อยเป็นร้อยเหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะเพราะฉะนั้นคนที่สู้นะครับเอา1900เนี่ยถ้าพลาดก็คัดทิ้งไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ตั้งฐานตั้งอะไรแล้วว่ากันใหม่ นะครับแต่ถ้าเกิดหลุดมีโอกาส ไหลยาวได้นะครับ มีโอกาสที่จะไหลลงลึกได้นะครับถ้าหลุดโลตรงนี้ลงมานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมทาง YouTube นะครับต้องบอกว่าขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ถ้าทาง แอดมินผมมีปัญหาเรื่อง YouTube นะครับแล้ว YouTube แอดมินผมขึ้นไม่ได้ต้องบอกว่า อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของอินเทอร์เน็ตก็ต้องขออภัยด้วยแต่ยังไงเดี๋ยวผมลงคลิปย้อนหลังให้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่รับชมทาง YouTube นะก็อย่างที่ผมบอกแหละว่า ยังไงก็เข้ามารับชมในห้องซูมกันไว้นะครับเพราะว่าเกิดปัญหาอินเทอร์เน็ตหรืออะไรใดๆก็ตามครับในห้องซูมเรายังรับชมกันได้เหมือนเดิมนะครับนะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็อาจจะเป็นการดูย้อนหลังกันละกันครับนะอ่ะมาต่อครับในส่วนภาพของ Time Frame ระดับ1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงต้องบอกว่าก็จะเห็นกรอบที่ชัดเจนมากขึ้นแหละถูกไหม ขออภัยนะครับสักครู่นะครับ ในตัวของ1ชั่วโมงนะครับในตัวของ1ชั่วโมงเราจะเห็นกรอบที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับตอนนี้จะแบ่งระยะ จะเห็นกรอบที่ชัดเจนมากขึ้นก็คือ1920ที่เล่นบริเวณนี้ถูกไหมครับที่อาจจะมีปรับตัวลงมาบ้างแถวแถว1915อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแนวรับนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ1900เป็นแนวรับตรงนี้นะครับ แล้วก็รับต้านนี้แล้วก็1950ก็แบ่งเป็นกรอบ3ระยะตอนนี้ต้องบอกว่ามาอยู่ คนที่เล่น1ชั่วโมงเอากรอบแค่นี้เลยเล่นเท่านี้ต้องบอกว่าโซนนี้เป็นโซนที่ ถ้าเล่นสั้นนะเล่นสวิงนะโซนนี้เป็นโซนซื้อครับ โซนนี้เป็นโซน short ระยะตรงกลางตรงนี้อย่างที่ผมบอกเราคุยกันไว้เมื่อวาน คือจริงๆอ่ะเมื่อเช้าอ่ะเราคาดหวังว่าเห็นการซื้อตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเราคาดหวังกัน1950ถูกไหม แต่สุดท้ายราคาไปไม่ถึงครับไปไม่สุดมาแถวแถวแค่1940ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะว่าโดยปกติแล้วใครที่เล่นกลยุทธ์ตามช่องมานานๆผมบอกแล้วว่าเอา 70% ของกรอบราคาก็พอ ถูกไหมมันไปไม่สุดแต่ก็มาถึงเท่าไหร่ครับ1940ต้านเรา1950ราคามา1940อย่างที่ผมบอกแหละว่าจริงๆเข้าสู่สัก 70% ของกรอบราคาก็ขายได้ละ ถูกไหมอันนี้ขายไม่ขายแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับก็ ฝากเอาไว้ตรงนี้สวัสดีเพื่อนใหม่ที่เข้ามาด้วยนะครับ อันนี้หนีกันมาจาก YouTube ใช่ไหม YouTube มันมีปัญหาใช่ไหมครับ มาเข้าห้องนี้กันนะครับ โอเคผมขออนุญาตปิดไมค์สักครู่นะครับ เพราะว่าเสียงของเพื่อนๆแทรกเข้ามานะครับนะโอเคเพราะฉะนั้น มาต่อครับมาต่อ ตรงนี้นะครับโซนแถวนี้ผมมองว่า จริงๆถ้ากลยุทธ์คนเล่นสั้นคนไซด์เวย์ครับโซนนี้คือโซนเก็บของนะครับ นะเก็บแล้วมาเล่นตรงไหนครับ1900ถึง1920ครับกรอบระยะตรงนี้ประมาณ20เหรียญทองคำ นะถ้าเรารับมาแถวๆ 1,900 ขายกรอบต้านสักเท่าไหร่สัก15เหรียญก็พอครับสักแถวแถว1915แล้วกันนะครับจุดตัดขาดทุนวางสัก19ขออภัยครับ18ครับ สัก85สัก5เหรียญ เป็นจุดตัดขาดทุน นะครับก็วางกลยุทธ์ตรงนี้ไว้ก่อนเพราะว่าก็ยังมองครับว่าราคาถ้าเล่นในกรอบชั่วโมงนะครับก็เราเล่นกรอบบนกันไปแล้วนะครับ ถ้าลงมากรอบล่างก็เล่นแค่กรอบล่างครับ นะไปก่อนจนกว่าที่ราคากรอบล่างทะลุกรอบนี้ขึ้นมาก็รอย่อแล้วไปเก็บที่1950 เหมือนจังหวะนี้เหมือนกันครับจริงๆอ่ะถ้าทะลุอ่ะก็ยังมองว่ามีโอกาสลงมา test 1900แต่ทำไมผมถึงไม่มาคุยถึงในเคสตรงนี้ว่าเอ้ยมันเบรก1920มานะ แล้วลงมาเนี่ยทำไมไม่มาเก็บ1900ล่ะ ผมมองว่าระยะมันสั้นไปนิดหนึ่ง มันมีระยะแค่ประมาณ20เหรียญเอง ถูกไหม แต่ระยะข้างบนเนี่ยทำไมผมบอกยกแล้วรอย่อแล้วซื้อตรงนี้ได้ ระยะบนน่ะมัน30เหรียญ ตัดขาดทุนครั้งหนึ่งมันก็ต้องมีสัก5 ถึง 10เหรียญถูกไหม10เหรียญทองคำนะ5 ถึง 10เหรียญทองคำแต่ถ้าเกิดคุณ SL สัก10เหรียญแล้ว TP คุณ เก็บกรอบตรงเนี้ยมันก็ตกประมาณน่าจะแบบอาจจะไม่20เต็มอาจจะสัก15 reward ก็ไม่ดีต้องบอกว่า reward ไม่ดีเลยไม่ได้มาพูดถึงในกรณีตรงนี้นะครับแต่ถามว่า ในมุมของพฤติกรรมเนี่ย มันหลุดลงมามันก็มีโอกาสลงมา test 1900นั่นแหละแต่ผมมองว่ามันลงมาแล้ว คือเอาเป็นว่าถ้าย่อกลับขึ้นมา1920ยัง short ได้ ถ้าขึ้นมานะ แต่ถ้าจังหวะตรงเนี้ย1914เนี่ยราคาปัจจุบันไม่ต้องไล่ ไม่ต้องไล่ นะครับเพราะว่า ผมมองว่า1914มา1900เนี่ยมัน14เหรียญ ถูกไหม แต่ถ้าคุณตัดขาดทุนนะครับจาก1914ขึ้นมา1920เนี่ยมันก็ต้องมีเผื่อระยะ SL อีกหน่อยหนึ่งก็สัก1925ตรงเนี้ยมันตกประมาณ11เหรียญ ถูกไหม พอมันตก11เหรียญปุ๊บ reward ของคุณ11 TP คุณ14มันไม่ดีเท่าไหร่ครับ ตัวเลขมันไม่ดีเท่าไหร่ผมเลยมองว่าไอ้ชุดเนี้ยไม่เอาดีกว่าไม่ต้องไปสู้ดีกว่า รอคือรอลงมาเล่นที่รับเลย 1,900 รอแถวแถว 1,900 เจอสัญญาณกลับตัวค่อยเก็บของครับแล้วกลับไปเอา อาจจะไม่ต้องถึงพันนะเอาคนเล่นชั่วโมงอ่ะเอาแค่1920ก่อน แบบเนี้ย reward คุณจะได้สักประมาณ20เหรียญ สวัสดีเพื่อนใหม่ที่เข้ามาด้วยปิดกล้องให้ผมด้วยครับ เขียนไปชนพอดีเลยสวัสดีครับ อ่ะโอเคขอบคุณครับ อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้ reward ตรงเนี้ย ถ้ามันได้20แล้ว SL สัก10มันก็ยังพอน่าลุ้น RR สัก1 ต่อ 2มันก็จริงๆมันก็ โดยส่วนตัวผมจะหา1 ต่อ 3 reward ผมนะ แต่ถ้า1 ต่อ 2สำหรับคนเล่นสั้นนั่งเฝ้า ก็พอสู้ล่ะ นะครับก็พอสู้ถ้าเกิดคุณมาได้ราคา 1,900 นะแล้ว TP สัก 1,920 เนี่ย ก็พอสู้นะเพราะนั้น ยิ่งในการเบรกลงมาแบบนี้เนี่ย reward ต่ำๆ RR ต่ำๆผมก็เลยไม่อยากสู้ดีกว่า นะครับนะอันนี้ก็เลยฝากเอาไว้แล้วกันแต่ใครชอบความเสี่ยงอยากจะสู้อยากจะเล่นอยากจะไล่ลงมาก็น่าลุ้นนะครับแต่ส่วนตัวผมไม่แนะนำตรงนั้นแล้วกันนะครับนี่จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราในรอบค่ำวันนี้นะครับเพื่อนในห้องซูมมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ เพื่อนที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube ผมต้องขออภัยด้วยนะครับเกิดปัญหาอินเทอร์เน็ตกับทางแอดมินผมนิดนึงนะครับก็เลยทำให้หลุดจากการไลฟ์ออกไปแต่ยังไงผมจะลงคลิปย้อนหลังกันไว้ให้นะครับซึ่งต่อไปนะครับใครที่สนใจเข้ามา รับชมผ่านห้องซูมนะครับผมจะมีห้องซูมอยู่เนี่ยซึ่งตัวผมเองไม่ได้มีปัญหาอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็สามารถเข้ามารับชมในห้องซูมกันได้ก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดกันเข้ามาได้เลยครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานครับได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้ส่วนใครที่สนใจเปิด ขออภัยครับส่วนใครที่รับชมกันอยู่และยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ ค่ำนี้หากไม่มีใครไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับผมก็คงจะขอฝากกันไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในบทวิเคราะห์รอบเช้าวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ